สวัสดีครับ ผมจะ มาถ่ายคลิป ทำเครื่องบินกันนะครับ วันนี้ ผมจะทำเครื่องบินแบบรุ่นใหม่ล่าสุด มาเริ่มทำกันเลย วิธีแรก ทำให้เหมือนเครื่องบินธรรมดา แล้วอย่าให้ตรงนี้กุด ขั้นที่สอง พับลงมา ขั้นที่สาม พับเหมือนกับขั้นแรกเลยครับ ถ้าไม่ตรงกันมันก็จะไม่ล่อนไกลนะครับ พับเหมือนเครื่องบินธรรมดาเลย แล้วก็ เอาอันนี้ขึ้นครับ เสร็จแล้วก็ ย้อนกลับหลังแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะทำ ปีกครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำตรงนี้ เหมือนกับ ตรงนี้ ยังไม่เสร็จนะครับเหลืออีก ขั้นตอนสองขั้นตอนครับ อีกอันก็จะเป็น กดอันนี้ขึ้น ให้เท่ากับตรงที่เราพับ เพราะว่ามันจะต้านลมครับ ถ้าไม่กดมันก็ไม่ต้านลมนะครับ ท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็บีบบีบบีบ ขั้นตอนสุดท้ายก็
หน้าไหนหน้าไหน
เอาจับปีกลง
เปิดเรียนหน้าไหน อันนี้อะไร อันนี้อะไรนะ อืม
ข้อเจ็ด
แล้วก็อันนี้อะไรแปดสามร้อย
นี่นะครับตรงนี้
อันนี้เจ็ดพันสองร้อยเท่าไหร่
ร้อน โอเค ทีนี้เราก็ เสร็จเรียบร้อย ได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำตามแล้วก็ลองเล่นดูนะครับว่ามันไกลไหม ถ้าเกิดไกล อย่าลืม อย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่างด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กด กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย